ถ้าเลือกมันไปออกโอปีกป้าสวยบีดิ
จำนนและพร้อมจะทนทุกอย่าง เมื่อมาพบนางลูกสาวในจ้างคนสวย ถึงแม้ค่าแรงเจ้านายจะไม่อำนวย
ดูหน่อยยิ้มนะ
ผมเอาความสวยมาช่วยชดเชยค่าแรง ผมยาวๆแก้วขาเที่ยวมายิ้มให้ เติมใจเจ้านาย ลูกจ้างคันแข็ง ผมมาเข้างานโดยไม่เสียดายค่าแรงแต่เหมือนแก้มแต่แต่เหมือนค่าแรงหัวใจ
เราไม่ไปเอาหมอนมา
ลูกสาวลูกสาวนายจ้าง จะพูดกับนางก็กลัวในจ้างสงสัย ไม่กลัวตกงานแต่กลัวไม่เห็นสร้างไว้เก็บความหวันไหวแอบรักในใจก็พอทำงานหลายปีค่าแรงโอทีก็ตามตาม เจ้านายใจดำไม่ทำไม่ถอดใจท้อ สู่ทนทำไปค่าแรงเท่าไรไม่งอสิ่งเดียวที่รอก็คือน้ำใจลูกสาวเจ้านาย ขอขอบคุณแฟนเพลงนะครับที่มารายการ อะไรนะ เวที อะไรนะ ดูไว้ดูไว้นนเล็บพร้อมจะทนทุกอย่าง มาพบนางลูก